จัดอีกแล้วครับท่าน เพื่อนๆจากสปลาว เขาถามมาว่า เลี้ยงได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เขา ขอดู น้ำหวานหน่อยนะครับ รังนี้คือ รังแรก สองอาทิตย์แล้วครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหัวน้ำหวานจะ มีเยอะหรือเปล่านะครับผมแต่ยังไงวันนี้ก็ จะ ลองเทสให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะมีหัวน้ำหวานไหมเดี๋ยวผมจะ ย้ายน้องไปตรงแดดนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ที่ร่ม น้องอาจจะต่อยได้แล้วก็ รังนี้นะครับ ดุพอสมควร ผมก็โดนไปหลายเข็มเหมือนกันนะครับตอนย้ายมาเลี้ยงที่บ้าน โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะย้ายไป ตรงแดดนะครับ โอ้โหเสียงขู่ เหมือนงูเห่าเลยนะครับทุกคน ฟู่ฟู่เลย ต้องนิ่งๆนะครับ พยายามอย่าให้น้องตกใจ ให้น้องผิงแดดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เช็คดูน้ำหวาน นี่คือ รังแรก ของฤดูกาลนี้นะครับ ที่ย้ายมาเลี้ยงที่บ้านส่วน ข้างหลังบ้านมีก็ หลายรังนะครับแต่ว่ายัง ไม่มีน้ำหวานเพราะว่าเพิ่งจะย้ายมาแค่ไม่กี่วันนะครับ รังแรกที่ ย้ายจากในป่ามาเลี้ยงที่บ้าน วันนี้ก็ เริ่มเก็บ ผลผลิตแล้วนะครับ วันนี้ทั้งวันนะครับทุกคน มีแต่แดดอ่อนๆครับผม ผมเกรงว่า อาจจะมี โดนต่อยบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะตี เราต้องเตรียม หลอดเก็บนางพญาไว้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถควบคุม เลี้ยงไว้ที่บ้านได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเริ่มกันเลยจะลองเคาะแล้ว รังนี้ สิบสี่วันนะครับ แต่ เพื่อนๆ คอมเมนต์มาว่า อยากจะเห็นหัวน้ำหวาน ว่า เลี้ยงได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยจัดให้ครับผมวันนี้ นี่นะครับเจอนางพญาแล้วทุกคน อ่านางพญา ต้องควบคุมนางพญาให้ได้นะครับเราถึงจะสามารถ เลี้ยงในที่บ้านของเรา ได้ต่อไป นี่นะครับนางพญาของมิม จะ ตัวโตกว่าตัวงานแล้วก็ตูดยาวด้วยนะครับ สิบสี่วัน ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าได้ผล
โอ้ ก็ถ่ายฟึ่งมึงนั่นน่ะเนาะ
น้ำหวานยังไม่ปิดตานะครับทุกคน หลังจากที่เราเก็บผลผลิตเรียบร้อย ควบคุมนางพญาได้เรียบร้อยเราก็จะ เลี้ยงไว้ที่เดิมเพื่อให้มิมสร้างรังใหม่นะครับทุกคน ต้องสังเกตด้วยนะครับว่า มีนางพญาตัวใหม่หรือเปล่านะครับทุกคน ก็ไม่เห็นนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนครับผมมีโอกาส โดนต่อยได้ ต้องสังเกตนางพญานะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผมสำหรับการย้ายมาเลี้ยงที่บ้าน น้ำหวานประมาณนี้ก็ยังไม่ปิดตานะครับถือว่าเยอะพอสมควรแต่ว่า มิมยังไม่ปิดตาครับผมสิบสี่วันประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ ทีนี้จะประมาณสัก ยี่สิบวันนะครับ ถึงจะตีอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม ก็ถือว่าผ่านนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ พรานไทยใจเสาะจัดอีกแล้วครับท่าน ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ